สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับโอ้โหรถเยอะมากนะครับ เอฟ ซี สวัสดีร้อยเอ็ดนะฮะสวัสดีร้อยเอ็ดเราอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะฮะวันนี้ ดูฮะบรรยากาศโอ้รถเยอะ โอ้มาแล้วนะครับโอ้โหสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนครับวันนี้
มาสวนบุกสวนน้ำอาสามารถวันนี้ต้องเล็กเป็นไฟ
โอ้โหคนเยอะมากเลย ดูครับรถไม่มีที่จอดเลยไป เอาทักทายเอฟ
แล้ว
ซี หน่อยครับทักทาย เอฟ ซี หน่อยครับ
สวัสดีครับวันนี้วันสงกรานต์นะครับ
เดินไปสิ
สงกรานต์ทุกคนไปเที่ยวไหนบ้างอย่าลืมคอม
โอ้หัวแดงเลยนะแมนยูหัวแดงเลยนะ
สงกรานต์นี้ใครไปเที่ยวไหนบ้างคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราดูนะครับโอ้โหรถเยอะมากนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเราอยู่ที่อาจสามารถนะวันนี้
แม่ไปไหน
โอ้คุณนี่แม่เปรี้ยวนะฮะอยู่นู่น
<laughs> รวดเร็ว
เอาเดินไปเดินไป โอ้โหรถเยอะนะฮะรถเยอะ เอฟ ซี ใครที่อยู่แถวร้อยเอ็ดนะครับยินดีต้อนรับนะครับมาเที่ยว ที่สวนน้ำได้นะครับคนเยอะมาก ดูนะบรรยากาศสดๆเลยนะ โอ้โห เอฟ ซี ร้อนนะร้อนร้อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสงกรานต์นี้ก็กลับมาบ้านนะครับกลับมาบ้าน ส่วนวันนี้นะลุงช่างก็มีงานนะครับผ้าป่าที่วังเยี่ยมนะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญนะครับโอ้โหดูรถ ไม่มีที่จอดนะฮะฝั่งนู้นนะฮะล้นไป
เราว่ายน้ำก่อน
อืมครับโอ้โห คนอย่างเยอะนะฮะนี่นะครับ วอเตอร์พาร์ค อาจนครวอเตอร์พาร์คนะชื่อนะฮะ โอ้โห โอ้โหดูนะครับคนเยอะมากนะครับ เอฟ ซี ดูนะครับเด็กๆเล่นน้ำยังมีความสุขนะฮะ
รถทะเบียนกไก่บใบไม้เจ็ดสี่ สองสี่นะครับหมายเลขหนึ่ง กรุณาไปเยี่ยมรถด้วยนะครับ
โอ้มืดตึ๊บเลย ย้อนแสง ทางนี้นะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ สงกรานต์นะครับร้อนมากนะร้อนมากช่วงนี้ โอ้ น้ำ กระจุย นี่ครับเข้ามาด้านในแล้วนะครับโอ้โหคนเยอะมาก นี่ เจอแม่แล้ว โอ้คนหลายเลย นี่ครับบรรยากาศสดๆนะฮะสดๆ นี่เป็นบรรยากาศชั้นสองนะฮะชั้นสองเราเดินขึ้นมา โอ้คนเยอะมากนะ อ้าวคนเยอะมากครับไม่มีที่นั่งเลยเนาะ ได้ที่นั่งยังครับ
ได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้วมันร้อน
โอ้โหหัวแดงเลยแมนยู อ่า ยกโป้สิแมนยู ไปเปลี่ยนชุดไหนเนี่ย
ไปสิห้องอยู่ทางมีชุดเหรอ
บรรยากาศที่ จุดลงทะเบียนนะก่อนลงสระ ห้องเช่าชุดด้วยนะตรงนี้ โอ้คนเยอะมากนะคนเยอะมาก
ไม่เอาเสื้อใช่ไหม
ครับ
นู้น
อ่ะ
ตรงนู้นครับ
อ่ะไป เดินไปเดินไปคนเยอะมากนะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่ครับบรรยากาศสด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 นะสดสด โอ้คนหลายเลย สวนน้ำแตกนะฮะแบบนี้นะสวนน้ำแตกอากาศมันร้อนนะครับร้อนมาก อากาศร้อนมากนะครับก็ มาคลายร้อนกันนะครับพี่น้องเรา ดูนะบรรยากาศโอ้ รับชมอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันนะฮะ
ไม่เห็นน่ะ
เอา โอ้ดูนะดูนะ เอฟ ซี โอ้ แมนยูขึ้นมาแล้วนะแมนยู เป็นไงบ้าง ฮะ
ที่ว่ามันไม่สูงเลยเนี่ย
ต้องเล่นสีแดงหน่อยค่อยสูง
ฮะ
อยู่ห้องเล่นแดงไง อ๋อ
พ่อป่าลงมาเล่นปะ เฮ้ยแต่ว่าสนุกนะแต่ว่านาน
โอ้โหน้ำกระจายนะผม
แต่ว่าสนุกนะพ่อปาลงไปไปเล่นปะ
ไปไปเดี๋ยวพ่อไป ดูบรรยากาศก่อน เดี๋ยวถ่ายเก็บบรรยากาศมาฝากก่อนนะ โอ้อยู่กล้าขึ้นอันแดงไหมอยู่
ฮะ
ดูอ้วนขึ้นแดงหน่อย ไปขึ้นอันแดงดูสิพ่อรอตรงนี้ไป
โอ้โหแค่นี้ก็จะวินแล้ว
มันมาตามร่องนั่นแหละไป แมนยูมาแล้วแมนยู แมนยูมาแล้ว ฮะ